ระวังท่อ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ยยี่สก ไอ้ทัน
บอกแล้วว่าเฮ้ยปากกินได้ไหม
ไม่ใช่กูโดนวิธีตกยี่สกนะครับ แตกโอ้โหเฮีย แตกดีจังเลย ตัวนี้ครับใหญ่ครับท่านผู้ชม
ระวังท่อ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ยยี่สก ไอ้ทัน
บอกแล้วว่าเฮ้ยปากกินได้ไหม
ไม่ใช่กูโดน
ว่ามันว่ามันยี่สก
ยี่ ยี่สกครับยี่สกครับเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่ง เฮ้ย โอ้
ไอ้ยี่ถึงว่าแป๊ดไปไกลๆเลย ไอ้สัตว์แล้วขึ้นให้กูยิงเลย ไอ้หน้าเฮีย
ปลด safe ยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
ถูกนะ ดีโดนไหม
โดนสิ
โดนโดนไหนไหนดึงนี่ดึง
ดูดิกูสายวิ่งเลย
โดนไหม
โดน
เดี๋ยวเยอะกันเลย
ลอกตามไปเลย
อ่ะ เอ้ยแม่นว่ะ แม่นว่ะได้ได้ได้ อ่ะดึงขึ้นมาเลยของมึงอ่ะ โอ้โหเหี้ย ไอ้ยี่นี่มัน รถถัง
บอกแล้วหวานเจี๊ยบ วิ่งไม่ตั้ง
ไอ้เหี้ยที่อื่นเขาใช้สวิงนะ นี่โอ้
นัดเดียวอยู่
อะไรน่ะเฮ้ยจินุว่ะ
จิโน่เบอร์ห้า
จินุจินุเบอร์ห้า
ตะกร้อที่ผมเข้าเนี่ย
มา
ศูนย์ศูนย์ครับ
ลองมาดูกันนะครับ มาดูกันนะครับ แดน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 เฮ้ยเฮ้ย เฮียเฮ้ยไอ้ชิบหาย
ห้า ห้าสองเลยเหรอ
ห้าโลกอย่างนี้